พระยามุจรินนาคราช ผู้มีอานุภาพมากในพิภพบาดาล สถิตอยู่ที่สระโบกขรณี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสวยวิมุตติสุขอยู่ณที่นั้น ตอนนั้นเองได้เกิดฝนพรำตลอด7 วัน พระยามุจรินมีความเลื่อมใสในพระรัศมีแห่งธรรม จึงเข้าไปขดกาย และแผ่พังพาน ถวายตัวปกป้อง มิให้ลมและฝนถูกต้องพระกาย พระผู้มีพระภาคเจ้า พระยามุจรินท่านเป็นพระยานาค ผู้มีฤทธิ์มาก แต่ด้วยศรัทธาในความดี จึงละความถือตัวในฤทธิ์ ถวายตัวบังลมฝนให้แก่พระพุทธเจ้า จนได้บารมี บรรลุเป็นพระอนาคามีในกาลต่อมา